ร้านแอดมินฟลิ้นบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ROV และก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟลิ้นเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online สี่ นะครับผมก็วันนี้นะครับที่เรามาอยู่กันในหน้าฟีเจอร์ของภาษาเกาหลีนะครับก็วันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟเกาหลีกันนะครับก็วันนี้เราจะมารีวิวนะครับผมนักเตะใหม่ที่เพิ่งเกาหลีเพิ่งอัปเดตเข้ามานะนั่นคือซามูเอลเอโต้ ICON กันนะครับก็คือการ์ดมันคือพอเซิร์ฟเกาหลีมันอัปเดตมามันจะมีการ์ดแจกนะให้ให้แบบว่า แบบเลือกหนึ่งคนอะไรประมาณนี้การ์ด top หนึ่งเนาะแล้วก็เลือกหนึ่งคนว่าเราจะเล่นตัวไหนแต่ตัวนี้คือมันจะเล่นได้แค่สามวันแล้วก็ไปเปิดมาเลือกเป็นเอโต้มานะครับเอามารีวิวกันเนาะนะครับน่าจะเป็นตัวที่เด็ดที่สุดแล้วที่อัปเดตมาใน ICON นะครับผมนะก็โอเคเดี๋ยวไปดูรูปร่างหน้าตาของซามูเอลเอโต้กันก่อนนะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะโอเคปะโอเคก็นี่เลยนะผมเป็นรูปร่างหน้าตาของซามูเอลเอโต้ ICON นะผมก็ออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวไปดูรูปเต็มกันดีกว่านะแบบเต็มเต็มหน้าเต็มตาก็นะจริงๆทีแรกดูใน YouTube แบบ preview ของ ICON คือเอโต้หน้ามันการ์ตูนอยู่นะแต่วันนี้เขาแบบวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้านะวันต่อมานะเขาแบบอัปเดตหน้าเข้าไปแล้วนะก็เลยเออแบบนะเหมือนจริงสมจริงอยู่นะเหมือนเอโต้ตามรูปเลยนะนะครับนะประมาณนี้เลยเนาะหน้าตาเอโต้เหมือนอยู่นะค่อนข้างเหมือนอยู่นะครับผมเอโต้เนาะถือว่าเหมือนเหมือนจริงอยู่นะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดู stat นักเตะกันดีกว่านะครับว่ามันจะโหดมากขนาดไหนนะครับผมโอเคไปโอเคก็นี่เลยนะเป็น stat นักเตะของซามูเอลเอโต้ ICON นะก็ขอบคุณเว็บ FIFA Addict dot com ด้วยนะครับที่เขาเรียกว่าไงแปลภาษามาให้ก่อนนะ <laughs> เพราะว่าไปอ่านที่เซิร์ฟเกาหลีแล้วคือมันมันภาษาเกาหลีนะมันแปลไม่ได้นะก็เดี๋ยวมาดูที่ภาษาไทยของเว็บ FIFA Addict เลยนะครับขอบคุณเว็บมากๆเลยนะครับก็ stat เอโต้นะครับเริ่มต้นนั้น เอส ที นะครับหนึ่งร้อยสิบเลยนะโอ้โหถือว่าโคตรเยอะเลยนะนะครับส่วนสูงเดี๋ยวเริ่มนี่ก่อนเลย เอฟ พี ร้อย เอฟ พี ยี่สิบห้านะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าน้ำหนักเจ็ดสิบห้ารูปร่างมาตรฐานนะครับขวาห้าซ้ายสี่แล้วก็สี่ดาวด้วยนะครับโอ้โหก็ถือว่าโดยรวมมันเป็นกองหน้าตัวที่แบบว่าไม่ใหญ่มากแต่ว่าวิ่งแบบทะลุช่องดีอะไรประมาณนี้นะนะครับก็ความเร็วนะครับเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าเลยนะ speed ต้นหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับโอ้โหโคตรเร็วนะเป็นตัวทะลุช่องมาประมาณอองลีเลยนะแต่ว่าตัวเล็กกว่าว่างั้นนะแข็งแกร่งหนึ่งร้อยนะครับเลี้ยงบอลอะไรนี่เยอะเลยนะหนึ่งร้อยสิบนะคุมบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับจบสกอร์นี่จุดเด่นเลยนะหนึ่งร้อยสิบแปดเลยนะเอโต้ นะครับเรื่องกับการยิงการทะลุช่องนี่ดีมากยิงไกลนะครับวอลเล่อะไรนี่คือร้อยสิบ up เลยเนาะ ยืนตำแหน่งร้อยสิบหกนะครับปฏิกิริยาเตะลูกโทษเนาะประมาณนี้นะครับ พวกยิงโค้งยิงปั่นก็ดีนะยิงโค้งร้อยสิบสี่นะคล่องตัวร้อยสิบเก้าเลยนะโอ้โหโคตรผิวโคตรคล่องนะสมดุลก็ดีด้วยนะล้มยากด้วยนะเอโต้นะความอึดก็เยอะนะครับเฮ้ยมันน่าเล่นมากเลยนะโดยรวมนะครับ กระโดดก็พอได้นะ ควบคุมอารมณ์ร้อยสิบแปดเลยนะครับโอ้โหเอาเรื่องจัดนะ แข็งแกร่งแข็งแกร่งนี่ขึ้นร้อยนี่ก็ไม่ขี้เหร่นะถือว่าพอเบียดได้อยู่นะครับแล้วก็พลังแฝงก็จะมีแบบ finesse shot นะมี speed dribbler นะเลี้ยงบอลเร็วนะครับ outside นะอันนี้ไม่มี <coughs> ไม่มีพลังแฝง long shot ก็จริงแต่มี outside foot shot อาจจะยิงแบบหลังเท้าแบบเต็มข้อได้ดีเหมือนกันนะแล้วก็มีเลี้ยงบอลผ่านด้วยนะ คือมันสามารถเล่นปีกซ้ายได้นะแบบ แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู นี่เล่นได้นะเพราะพลังแฝงมันเหมาะแก่การเล่นปีกมากเลยแล้วก็ความเร็วความคล่องอะไรนี่คือเล่นปีกได้เลยนะ นะครับผม เล่น แอล เอ็ม นี่ก็ stat จะลดไปเยอะอยู่นะแต่เล่น อาร์ ดับเบิลยู นี่ดีกว่านะคือจุดเด่นคือหน้าเป้าเนี่ยดีสุดแล้ว <laughs> นะครับ ซี เอฟ นี่ก็พอได้นะลดไปเหลือร้อยเก้าเองก็ถือว่าโอเคนะเอโต้เนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ stat ของซามูเอลเอโต้คือเกาหลีมันก็เข้ามาสองปีนะมีเอโต้ปี ICON กับเอโต้ปี เอ็น ที จี ด้วยเนาะ นะครับก็เดี๋ยวดูของ เอ็น ที จี ไปเลยแล้วกันนะก็เริ่มต้นร้อยสามนะตีบวกห้านี่ก็น่าจะโอเคอยู่นะ นะครับเอโต้ปีนี้บวกห้าก็น่าจะโอเคนะร้อยเก้าเลยนะตีบวกห้านี่ร้อยเก้านะเทียบเท่าไอเกือบเกือบเท่า ICON เลยนะโอ้โห นะครับพลังแฝงเหมือน ICON เลยนะใช้ เอ็น ที จี ก็ได้นะถ้าเข้าไทยมาเอโต้ เอ็น ที จี นี่น่าเล่นมากเลยนะ โอเคเนาะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูราคาของเซิร์ฟเกาหลีกันดีกว่าว่าเขาขายกันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผม โอเคป่ะ โอเคครับผมมาอยู่กันในตลาดของ FIFA Online สี่ เซิร์ฟเกาหลีแล้วนะครับก็ราคาของซามูเอลเอโต้ ICON นะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ล้านนะเริ่มต้นมานี่ หกหมื่น ล้านเลยนะครับโอ้โหถือว่าเซิร์ฟเกาหลีนี่คือตัวราคามันจะไม่เงินไม่เฟ้อนะแต่ว่าเริ่มต้น หกหมื่น ล้านนี่ก็ ก็ถือว่าระดับหนึ่งนะแต่เข้าไทยน่าจะประมาณทรงประมาณแสนล้านดูทรงนะ <laughs> นะครับตัวนี้นะเอโต้นะมัน stat มันดีนะความเร็ว speed ต้นคล่องตรงคล่องตัวจบสกอร์อะไรอย่างนี้ แต่ข้อเสียคืออาจจะแบบเบียดไม่ได้นะเพราะว่าตัวมันเล็กนิดนึงนะครับเน้นทะลุแบบทะลุหายอะไรประมาณนั้นนะ เอฟ พี ยี่สิบห้านี่ก็ถือว่าพอได้นะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะ โอเคเนาะ เอ็น ที จี นี่ก็จะขายกันอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้านเนาะยังยังขึ้นได้อีกนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มขายกันวันแรกเองเนาะ เอโต้นี่ก็เพิ่งขายวันแรกเหมือนกันนะก็น่าจะประมาณทรงประมาณเกือบเกือบแสนล้านได้อยู่นะถ้าเข้าไทยนะ โอเคแล้วก็มีแบบเอเอโต้นี่มีสี่ปีมี เอ็น เอช ดี ด้วยนะ <laughs> ไม่ควรใช้เอโต้ปีนี้ นะแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เอโต้ปีสิบเจ็ดนะโอ้เซิร์ฟเกาหลีก็มีเอโต้ปีสิบเจ็ดด้วยไทยเราไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ โอเคนะครับประมาณนี้เราสำหรับราคาทั้งสองปีนะ ICON กับ เอ็น ที จี เนาะก็เดี๋ยวไปดูแท็กติกกับแผนที่เราจะเล่นกันดีกว่านะครับว่าเอโต้จะยืนยังไงนะครับผมโอเคปะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะแท็กติกแผนก็เอโต้จะยืนตำแหน่งไอ้นี่เลย เอส ที หน้าเป้าสูงสุดเลยนะเอาไว้ทะลุช่องเลยนะครับต้องมารอดูกันว่ามันจะแบบว่าปั่นดียิงโกงทะลุช่องดีหรือเปล่านะความพิ้วความคล่องเนาะ ก็นี่เลยครับเวลเต็มหนึ่งร้อยสิบห้านะความเร็ว speed ต้นจบสกอร์นี่แดงเลยนะหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ โอ้โหเอโต้เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูแท็กติกนักเตะกันดีกว่าเขาปรับใหม่แล้วมัน <laughs> อ๋อมันอยู่ประมาณนี้นะแท็กติกนักเตะก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแท็กติกเอ้ยอันนี้แผนแท็กติกทีม อันนี้แท็กติกนักเตะนะมันอยู่รวมๆกันอันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋ออันนี้ตำแหน่งนักเตะอันนี้แท็กติกนักเตะนะครับเซิร์ฟเกาหลีเขาเพิ่งอัปเดตมานะก็งงๆเหมือนกันนะภาษาเกาหลีนะครับ เนาะประมาณนี้นะอันนี้แท็กติกทีมก่อน อันนี้แผนปรับนักเตะเหยียบซ้ายเหยียบขวาได้อะไรประมาณนี้แล้วก็อันนี้แท็กติกนักเตะนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะบทบาทนักเตะมีป่าวะ อ๋อนี่บทบาทนักเตะยังอยู่เหมือนเดิมเอโต้กันนี่เลยจุดโทษไปนะ โอเค เดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของซามูเอลเอโต้ ICON กันนะว่าจะโหดจะโกงขนาดไหนนะครับผมโอเคไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของซามูเอลเอโต้ ICON กันนะครับก็ช็อตนี้นะครับซีดานนะม้วนมาให้อันนี้ส่งมาให้เอโต้นะภาษาเกาหลีนะครับก็ช็อตนี้ให้ดูความเร็วความเลี้ยงบอลความคล่องตัวของเอโต้เนาะ แบบเลี้ยงเข้ามานี่แล้วโดนชนนะครับคือ บางทีก็ชนได้นะบางทีก็ชนไม่ได้นะพอพอได้นะเรื่องความแบบเบียดได้อะไรได้เนี่ยช็อตนี้ก็ชนได้มากระแทกไปทีนึงนะครับ <laughs> แล้วความเร็วนี่คือคือเร็วมากนะความเร็วความคล่องนี่ดีมากนะลากมาเองเลยนะแล้วตัดเข้าในลูกนี้ปั่นลูกนี้จะเบาไปหน่อยนะบอลน่าจะใกล้ตีนนะหรือไม่ก็กดเบานะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> นะครับ ช็อตนี้ มาครับเคลียร์มาแล้วลากมาเลยครับเอโต้คนเดียวเลยครับ ลากขึ้นมาล็อกเข้ามาคือความผิวความเร็วความคล่องนี่ดีอยู่นะ แบบว่าติดเลี้ยงบอลติดตีนแล้วมีความเร็วด้วยนะครับเอโต้ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นกองหน้าที่แบบว่าเล่นปีกได้ด้วยนะเพราะมีความคล่องความเร็วแล้วช็อตนี้ครับทะลุช่องครับเอโต้ครับ เอโต้ลูกนี้ล็อกหนึ่งทีเอโต้ล็อกเข้าในทีแล้วแปรลูกนี้เสียดายประตูเขาเซฟได้นะลูกนี้ก็เสียดายเลยนะ <laughs> นะครับแล้วช็อตต่อมานะครับเขาขึ้นเกมมาลูกนี้ว่าไงล็อกก่อนหนึ่งที ยังไงล็อกอีกทีหนึ่งแล้วก็จ่ายเข้ามาโดนตัดไปได้ครับ จะสวนกลับยังไงเอาจ่ายเสียแล้วยังได้ที่กุลิตครับซีดานว่าไงลูกนี้ ซีดานคึงแล้วเอโต้ทำทางอยู่แล้ว แทงทะลุตัดหลังเลยเอโต้เบียดลูกนี้ความเร็วแซงอยู่แล้วแล้วจิ้มลูกนี้ติดบล็อกครับผมแล้วมงซ้ำอีกทีเขาก็สกัดได้ โอ้โหลูกนี้ที่เขาเสียดายนะ ตอนนี้เขาเปิดมุมมาโอ้โหตีลังกายิงเลย <laughs> เกาหลีไม่ก็โหดเหมือนกันนะ นะครับ แล้วจอดนี้วนหาพื้นที่เปิดแล้วเปิดมาประตูชกออกไปได้ครับกุลิตว่ายังไง ยังยังได้อยู่ครับแล้วสวนกลับแล้วครับซีดานล็อกหนึ่งทีมาให้กุลิตก่อน เอโต้อยู่ข้างหน้าว่าไงครับ ไหลมาให้ซีดานแล้วเอโต้ทำทางแล้วทะลุมาตรงนี้เลยครับผมแล้วหลุดมาตรงนี้กองหลังก็พลาดแล้วปั่นเข้าไปเลยครับผมซามูเอลเอโต้นะ โอ้โห ความเร็วการหาช่องนี่คือจุดเด่นอยู่แล้วนะโอ้โหแบบเมื่อกี้ยืนอยู่จาก ยืนอยู่ข้างหลังกองหลังแต่แซงขึ้นหน้าไปเลยโอ้โหแม่งโคตรโกงนะเรื่องความเร็วหาช่องนะ นะครับตรงๆประมาณตอเลสอองลีเลยนะเอโต้นะแต่แค่ตัวเล็กกว่าเนาะ แล้วช็อตนี้ม้วนมาคนเดียวครับลากมาโดนชนนิดนึงยังบังได้ครับยังพอมีความแข็งนิดนึง ช็อตนี้ว่าไงไหลมากุลิตกุลิตว่าไงตันออกมาก่อนที่กอเลสกาเอโต้ลูกนี้หักขวายิงเต็มข้อลูกไม่โคตรพุ่งนะแต่ แต่ลูกนี้เสียดายที่ชนคานนะครับโอ้โห นะ อ่าแล้วช็อตนี้ว่าไงครับ ส่งมา ให้กองกลางแล้วเอโต้ทำช่องไปแล้วครับมีพื้นที่นิดนึงกองหลังเขาพลาดแล้วปัดเลยครับผมโอ้โหยังคมเนาะ คือช็อตนี้กองหลังเขาดันขึ้นมาแล้วเอโต้ใช้จังหวะนั้นสอดขึ้นไปเลยนะครับโอ้โหแล้วตัดเข้าขวาปั่นได้เลย นะครับความคมนี่มีอยู่แล้วนะเอโต้ ICON นะครับ โอเคช็อตต่อมานะครับกอเลสกาเพิ่งเคลียร์มาเพิ่งโดนเขาตีไข่แตกมานะครับ มาให้เอโต้ เอโต้ว่าไงลูกนี้ดึงจังหวะก่อนมาให้ซีดานแล้วทำช่องไปแล้วเอโต้ลูกนี้นอกกรอบเลยครับผมโอ้โหนอกกรอบก็ยิงได้นะครับผม ไม่ใช่ว่าแบบจะยิงไม่ได้นะไม่มี long shot ไม่ใช่ว่าจะยิงไม่ได้นะครับโอ้โหยิงได้อยู่แล้วนะมีพลังแฝงไอ้เนี่ยไซก้อยนะช่วยให้มันแบบว่า ยิงตะบันหลังเท้านอกกรอบดีขึ้นนะเอโต้เนาะ นะครับประมาณนี้นะ จุดเด่นก็คือนั่นแหละความเร็วความคล่องนะครับความจบสกอร์ความหาช่องคือแบบโอ้โหเยอะมากนะครับแต่ข้อเสียคือตัวเล็กนิดนึงนะครับอาจจะเบียดไม่ค่อยได้เป็นบางช็อตเนาะ แล้วช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วครับมา เขี่ยมาให้เอโต้แล้วลูกนี้เอโต้ดึงจังหวะจ่ายให้ซีดานครับผมหลุดมาลูกนี้ก็โลไดเข้าไปเลยครับผมโอ้โห นะครับถือว่าโดยรวมเอโต้นี่คือว่า โอเคมากเลยนะ โอเคเนาะก็ไฮไลท์การทำประตูเป็นประมาณนี้นะของเซิร์ฟเกาหลีนะครับนะก็ใครชอบใจนะครับ คลิปรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะ แล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมนะว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับผม แล้วเจอกันครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Upside down.